สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นวิธีปิดของแมปนี้ เพราะว่าเนื่องจากอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
<laughs> คุณเอิร์ธตามจริงมันมีสมาชิกคนนะคุณเอิร์ธไม่ได้มาด้วย รู้สึกว่าจะไปไปไหนก็ไม่รู้ มีทั้งหมดสี่คนที่เข้ามาเล่นใน map นี้แล้วจะทำการปิดแล้ว ค
มองกล้องหน่อยครับ
ุณเอิร์ธไม่อยู่ในการปิด
หันกล้องมองกล้องหน่อยครับ
ครับครับผมมองอยู่
<laughs> มาเลย
เร็วเร็ว เอ๊ะคุณแพนคุณเนโรเร็ว คุณเนโรพูดแล้วนะครับ
พูดอะไรนะครับ
คุณ
พูดอะไรครับ
ผมจะให้เกียรติคุณเป็นการปิดปิดพิธีครับ ผมให้คุณจุด
เอาไม้เอาไม้จอกันอะไม้จอกัน
เป็นประธานครับเริ่มเลยนะครับ
ฮะ จะเริ่มเลยหรือเปล่าครับ
เริ่มเลยนะครับ
ออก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 มาก่อนไหมออกมาก่อนไหม
คุณเต้ ออกมาไหนฮะ
เดี๋ยวมันระเบิดใส่อ่ะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
อ๋อไม่ต้องกลัวนะครับ
เอ้ยอย่าเพิ่ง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 ระเบิดนะจะให้ดวงจันทร์มันให้ดวงจันทร์มันตรงกับไอ้แสงก่อนเปล่าแล้วค่อยระเบิดหรือว่าแบบจะให้มันระเบิดเลย
โอ้นานไปครับ
ระเบิดเลยนะครับ
อ่ะระเบิดเลยระเบิดเลยเฮ้ย
รีบครับ
ใจร้อนใจร้อนครับนานไป
นี่นี่จุดจุดจุดตรงนี้มาจุดตรงนี้มาจุดตรงนี้
แป๊บนึงเดี๋ยวผมไปถ่ายรอบๆก่อนนะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณเนโรคุณเนโรอย่าซนมันระเบิดใกล้ๆเฮ้ยไอ้คุณเนโรแม่งอย่าอย่ากวนคุณเนโร
เดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศข้างนอกก่อนนะ
เฮ้ยแม่งเปิดแล้วไอ้ไอ้แพนโอ๊ยตีก่อนโอ้โหไม่ทัน
เฮ้ย
<laughs> โอ้ย
ระเบิด
<laughs> โอ้ยอลังการมากอะ
โอ้ลงล่างหมดแล้วลงล่างหมดแล้ว
ไอ้แผนแม่ง
โอ้แพนแพนใจร้อนเหรอครับเฮ้ยไม่หมดยัง
เออ สัมภาษณ์ดิเอ้ยสัมภาษณ์มันดิมันมันคิดยังไงนะบอกอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เออ บินบินมาตรงนี้บินมาตรงนี้
มึงอยู่ไหนกันนะ
ต้องรีบเปิดพิธีครับ
เปิดทำไม
นี่ครับ
ต้องรีบเปิด
คุณบ้านคุณจะไปแฟบกันเหรอฮะ
ไปจุดต่อดิไปจุดต่อดิเอาให้หมดดิ
จุดหมด
ครับ
เนี่ยตรงนั้นอะ
มันจุดไม่ได้แล้วมันมันมันตั้งชิโดชิเดถ้ามันจุดแม่งร่วงแล้วเนี่ย
ไฟแช็กอะไฟแช็กอะเอาไฟแช็กไปจุดเลยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปจุดเองก็ได้
ไฟแช็กเหรอ เออมึงจุดเลย
เอาละนะเปิดเปิดแล้วนะเปิดงานแล้ว
แม่งเอ้ยแสงหาย
เอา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 ทำไมทำไมต่อแล้วมันหายไปอ่ะ
เมื่อกี้คุณถ่ายทันปะคุณเต้คุณถ่ายทันปะ
เนี่ยก็ถ่ายอยู่เนี่ย
ฮะ
ก็ถ่ายอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
ทันตอนระเบิดนะ
เฮ้ยทำไมกดแล้วมันไม่ใช้งานโอ้ยจุดดิ
ตรง tower นะ
จุดดิจุดดิ
ถ่ายทันตอนตอน tower ระเบิดนะ
จุดนี่ จุดตรงเนี้ยตรงฐานมันเนี่ยมาจุดหน่อย
ไอ้นี่จุดดิ
ม็อบจุดเลยจะได้เก็บคลิปแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวแพนก็เลิกอ่ะเออจุดจุดไปจุด
คัดเลยเหรอคัดยัง
ยังไม่คัดจุดตรงเนี้ยก่อนฐานเนี่ยฐานเนี่ยตรงฐานเนี่ย
ไม่คัดเหรอ มาดิเฮ้ย
จุดเลย
มาคุยเรื่องผีกันก่อนมาไหนก็ได้
จุดดิ ม็อบไม่จุดอะม็อบ
อะ
จุดนี่จุดนี่
เสียงอะไรมันอื้ออึงเข้ามาในข้างในวะเนี่ยฮะ
ไอแทนเนี่ย
เสียง เออเสียงแพนนะคลิปเสียหมดโด
เออ
ไม่เป็นไรถือว่าครั้งแรก
โอ้ โทษโทษ
แทน
ถือว่าครั้งแรกครั้งแรกไม่เป็นไรหรอก
แทนจุดนี้เอ้ยม็อบจุดนี้ดิ
ไหนอะบอกกู
นี่ตรงนี้
มองไม่เห็นบ้านมึงเหรอ
นี่ตรงนี้เดินมาหากูเนี่ยเออขึ้นเนี่ยจุดเลย
ยังไงนะ
จุดเลยไฟแช็กจุดดิ
ไฟแช็กไม่มีไปหนึ่งเสกก่อน
เอาเอาไป วางไว้ฮะ
ไหนอย่าโยนนะโยนล่วงนะเว้ย
นี่ไง
เออเออ โหโยนลงน้ำมึงให้กูดำด้วยโอ้โหไปไหนวะเนี่ย
เร็วเร็วเร็วจุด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 
เออเจอละจุดตรงไหน
จุดเลยจุดข้างบนหัวเนี่ย
เอ้ามันหยุดได้ด้วยเหรอ
จุดได้ จุดดิ
ไหนอะ
จุดที่ขวาให้มัน
กูคลิกคลิกจนแม่ง คลิกจนแม่งบวมแล้วเนี่ย
มันปกติมันจุดได้
ไหนวะจุดอะไรมึง เฮ้ยจุดแล้วมันตีหายวะทำไมมันตีหายวะ
เอองงดิมันทำไมมันตีหายก็ไม่รู้
แสดงว่าแมปนี้ใกล้จะเสื่อมสภาพเต็มที่แล้วเว้ย
ก็เล่นซะโอ้โห
อุ้ย โอเคโอเคเดี๋ยวไปดูในไปดูใน
ไอแพนเลย
YouTube เดี๋ยวกูหาแมปกับมึงก่อนก็ได้แต่ ไปดูกับมึงในในกลุ่มอ่ะโพสต์ลงกลุ่มอ่ะ
เดี๋ยวทำรถไฟฟ้าไหม
เคยเคยทำอยู่แต่ว่ามันไม่มี World Edit ว่ะถ้ามี World Edit เดี๋ยวแป๊บเดียวรถไฟฟงรถไฟฟ้า
ไม่ขีดอยู่ไหนว่า
คาร์ดยังอ่ะคุณคาร์ดยังเต้
ยังไม่ขาดต่อเรื่อย
เอากี่ชั่วโมงเนี่ยเอาแค่ไม่ไม่เกินสิบห้านาทีพอแล้วเดี๋ยวคนดูเบื่อ
ๆมันกี่นาที มันเกิน พอยังเนี่ย
เออพอก็ได้ยังไงก็ไม่มีอะไรแล้วเนี่ยมันพังหมดแล้วอะ
เออนะเลเซอร์อะดูมุมสูงแล้วกัน
เฮ้ยถ้าเมื่อก่อนถ้าไอเอิร์ธเห็นแล้วมันจะทำไงวะเนี่ย
ก็บ้านมันก็พังไปแล้วอะ
บ้าน <laughs> ก็บ้านมันยังไม่ได้
ถ่ายสภาพสุดท้ายอะ ไม่ถ่ายสภาพ
<laughs> บ้านมันยังไม่ได้อยู่เลย
โอเคบอกลาได้เลย
เออเออไปสวัสดีครับ
กล่าวจบงาน แทน
นี่ครับ
เออ
เออวางระเบิด เอาสุดท้ายแล้ว
อ้าวคาร์ดยังเนี่ย
ยังไม่ขาดอ่าขาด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 แค่นี้นะ
เอ้า ให้กูหวัดดีไหม
เออแค่นี้นะ